สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆคนที่รักบอนไซนะครับ ก็ วันนี้ก็มาให้ชม ไม้ที่ผมแต่งโคนไปวันนี้ครับ เพิ่ง ตัดกรีดเอาดำๆมันออกนะครับ ดู นี่ครับ อันนี้เป็นมะพร้าวแกงครับผมจะเน้นที่โคนนะครับ จะสร้างโคนให้สวยนะครับ ก็วันนี้พามาชม3ต้นนะครับ จากคลิปที่แล้วก็ให้ดูภาพรวมนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาให้ดู ไปทีละ3ต้นนะครับ อันนี้ก็โคนสวยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นที่ว่าโคนสวย ต้นนี้ว่ายาวไปหน่อยครับ ต้องสร้างใหม่อีกรอบนึงครับ แต่ว่าโคนได้นะครับ โคนเริ่มได้แล้ว โคนเริ่มสวยแล้ว อันนี้ผมว่าจะสร้างใหม่นะครับ ก็วันนี้แต่งไป3ต้นนะครับ นี่ตัดให้มันเนียนๆหน่อยนะครับที่โคน เดี๋ยวมันก็ เหมือนเราตัดเป็นแผลนี้เดี๋ยวมันก็รักษาแผลมันก็ ทำให้มันใหญ่ตัวออกมานะครับ ให้มันยืดออกมานะครับ มันช่วยได้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ฟอร์มสวยหน่อย แต่ว่าใหญ่ไปนิดอีกนะ แต่ว่าใบจริงก็มานะครับ ก็ต้องสร้างใหม่อีกรอบเหมือนกันนะครับ เพราะมัน ใหญ่อยู่นะครับ นี่ก็3ต้นนี้ก็ ฝาก ติดตามนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะ3ต้นนี้ ก็เป็นไม้ที่ว่าสร้างโคนเหมือนกันครับ สร้างโคน ครับก็ฝากติดตามบ้านสวนบ้านป่าริมคลอง บอนไซมะพร้าวนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ